สวัสดีครับ พบกับรายการครูแว่นเล่าให้ฟังนะครับ อี พี ของโรงงานที่รักนวนคร อ่ะผ่านมาหลาย อี พี แล้วนะครับ เหมือนเดิม ผมวงจรในโรงงานก็เหมือนเดิม ตื่นเช้า ขึ้นรถ นอน ไม่นอนแล้วดิ อ่านหนังสือ ศึกษาข้อมูล ดูหุ้น เตรียมส่งของ eBay ไปทำงาน ประชุมแถว <laughs> แล้วก็เข้าจิตเวช ในทุกๆวันก็จะทำงานแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องปกติ แล้วก็จะมี engineer เวียนว่ายตายเกิดเข้ามาเรื่อยๆ พนักงงพนักงานก็หมุนเวียนเปลี่ยนสลับกันไป ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะครับ วันหนึ่งเราก็ต้องลาออก สุดท้ายเวลาทำงานมาเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะพบว่างานเต็มเลย มีงานมาเต็มลายเลยครับ ออเดอร์เยอะมากครับ เต็ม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  พนักงานก็ช่วยกันผลักดันงานออกไป รับคนงานมาเพิ่ม เจอ เจอพิษเศรษฐกิจ เจอสภาวะการเมืองนะครับ เอาคนออกเรามาในส่วนของเปิดมาใหม่ทุกอย่างเริ่มเข้าที่แล้ว เราเริ่มมี subcontract เข้ามาเราโรงงานเขาเขาไม่จ้างพนักงานประจำแล้วอ่ะจ้างก็น้อยมากครับ ส่วนใหญ่จะเป็น subcontract เอาเข้ามาทำงานเลย ทหารราบที่ผมเล่าให้ฟัง อี พี ที่แล้ว พอเอาทหารราบเข้ามาทำงานไปเรื่อยๆนะครับ งานก็ทำไม่ทันนะ งานล้น งานล้นทำไงได้อีกอ่ะ หนึ่งก็รับทหารทหารราบมาเพิ่มอีกสิ สองคุณก็ต้องลงทุนเครื่องมือเครื่องจักรเข้าไปอีกในการผลิตมันออกมาให้ได้ ตามออเดอร์ณเวลานั้น แล้วถ้าผมไม่อยากลงทุนอย่างนั้นนะผมจะทำยังไงได้อีก มันก็มีอีกช่องทางหนึ่งครับ เขาเรียกว่าบริษัทรับจ้างผลิต อ่า มีธุรธุรกิจพวกเนี้ย คือมาเก็บงานย่อยๆของโรงงานใหญ่อะคือมันมีเครื่องจักรเหมือนโรงงานมึงเลยนะ ทำงานได้คล้ายๆกัน เออ เพราะว่าเราสั่งงานกันด้วยแบบ ถูกไหมฮะ บางทีเรา short ตัวนี้ ห้าสิบ unit เราไม่อยากจ้างคนมาเพิ่มอ่ะ ก็ดูแล้ว เฮ้ย ถ้างั้นตีงานออกไปดีกว่า เขาเรียกว่าการ drain ครับ D R A I N drain กดชักโครกอ่ะ นั่นคือการ drain งานครับ ออกไปทาง vendor นะครับ บริษัทนี้เขาเรียกว่า vendor คู่ค้า ไอ้บริษัท vendor เนี่ยเขาก็จะรับงานด้วยแบบแล้วก็ออเดอร์ แล้วก็ material ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ คุณเชื่อไหมแบบหนึ่งแบบในงานของ sheet metal สามารถสร้าง สามารถทำงานได้เหมือนได้ได้ฟังก์ชันเหมือนกันเลย ได้หลายวิธีมากเลยครับ แล้วแต่คนจะแกะแบบ จะแกะแบบเป็น อืม แกะได้หลายวิธี ทีนี้ล่ะ ระดับการแกะแบบมันก็จะมีระดับฟังก์ชันกับแฟชั่นที่ผมบอกจำได้ไหมครับ ฟังก์ชันคือเฮ้ยมันใช้งานได้ละ แฟชั่นคือนอกจากจะใช้งานได้แล้วนะ แม่งต้องดูดีด้วย นี่เรียกว่าแฟชั่น ที่โรงงานกูก็ทำแฟชั่นเว้ย ตั้งแต่ผมอยู่ในอุตสาหกรรมมาหกปีนะครับรวมจริงๆแล้วผมไปเปิดหูเปิดตากะนี่แหละเยอะมาก งานอำมหิตผมไปเจอโรง sheet metal หลายโรงครับแต่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นโรงเล็กๆไปขายเครื่องจักรให้เขาอะไปเบี้ยวิ่งแบกเฮียอะไรไปขายเขาเฮ้เขาไปดูงาน เขาทำแค่ฟังก์ชันครับแค่พับได้รูตำแหน่งนี้สองรู เอ่อตำแหน่งตามตาม drawing พอ พอแค่นั้นงานบางงานพับแล้วมันไม่ต้องเชื่อมด้วยนะปล่อยเว้นให้มันเป็นช่องว่างๆนั่นแหละเขาเอาแค่แฟชั่นเขาเอาแค่ฟังก์ชันครับเขาไม่จำเป็นต้องอุดรูมองและสวยตาเอาแค่เอาไปใช้ ทำไมเขาทำแค่นั้นนะพี่ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคนที่เข้ามาจ้างงานโรงงานเล็กๆเขาทำอ่ะส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยมีเงินหรอกเงินเขาน้อยเพราะฉะนั้นเอาแค่มันใช้งานได้ก็พอละมั้ง คล้ายๆกับว่าทำราวตากผ้า ทำราวตากอันนึงอ่ะที่มันตากผ้าได้ก็ก็พอละมั้ง เห็นราวข้างหลังผมนี่ไหมงานลอฟเอาท่อมาใช้เครื่องทำเกลียวอ่ะแหน่ ทำออกมาแล้วขานี่เป๊ะเลยนะ ไอ้ไอ้ท่อนี่แม่งคนมาผูกคอตายได้ห้าคนท่อกูยังไม่หักเลยอ่ะ ทนมากดีมากเกินความจำเป็นมากแต่มันเป็นแฟชั่นเว้ย แขวนผ้าได้แล้วไม่สนค่าฉันต้องการให้มันสวยด้วยฉันต้องการดีไซน์แบบ loft นึกภาพออกไหมฮะ ใช่ครับพอเราใส่แฟชั่นเข้าไปสินค้าเราแม่งจะยกระดับขึ้นไปอีกในตลาดนะแม้กระทั่งผมไปดูเครื่องจักรตามงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเครื่องที่บริษัทเก่าผมทำนี่แม่งผมเรียกว่าสุดยอดเลยนะ คือเยี่ยม คือฝีมือดีมากอ่ะนี่ไม่ได้อวยกันเองนะฮะผมผมเสือกไปทำงานในโรงงานที่มาตรฐานเขาอยู่อย่างเงี้ย ต้นตาลอ่ะไอสัตว์ <laughs> กูไปอยู่ตรงนั้นมาแล้วโรงโรงอื่นแม่งดิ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 งหมดเลยแต่ใช้งานได้เหมือนกันนะแต่นี่คุณภาพอย่างเงี้ย สูงมากครับเอาหมดตาดูนี่แบบ พี่ช่วยหาที่ติให้หน่อยดิให้กูติอะไรดีวะ เอาไงมันใช้งานได้นะมันดูดีด้วยนะแล้วเข้ามุมเข้าเหลี่ยมนะแม่งเป๊ะเลยทำสีเสือออกมามีรอยนิดเดียวนี่แม่งเรียกมาตบกระบาลแล้วอะ เหมือนคุณกำลังนั่งประดิษฐ์ รถทำมืออยู่อะมึงทำ เหมือนทำโรลส์รอยมาคันนึงอะ อารมณ์นั้นเลยนะโรงอื่นแม่งอย่างมากแม่งก็แค่เบนซ์ นี่แบบโอ้โหเนียบมากนะ มันเป็นการทำงานที่ถ้าผมมองนะถ้าผมมองก็คือแบบ คุณภาพสูงมากครับ ในขณะที่ฟังก์ชันในการทำงานมันก็ไม่ได้สูงมากแค่เอาไปยึดยัดยึดอะไรแค่นั้นเหมือนคุณเอาเนื้อวากิว เอ สี่ มาผัดกะเพราแดกอะ แต่แพงนะมึง <laughs> แพงนะ คนที่เขาชอบอารมณ์ประมาณว่าแน่นๆเปิดตู้มาแล้วแม่งแบบ feeling แบบเฮ้ยน่าทำงานนะ มันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าคุณเคยทำงานทำสายสายอุตสาหกรรมนะครับคุณคุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นได้ครับผมแล้วการที่ เราจะส่งแบบแล้วก็ไปให้ vendor ข้างนอกทำงานออกมาให้ได้ตามที่เราต้องการนี่ก็เป็นเรื่องเรื่องที่ต้องมานั่งคุยกันเหมือนกันนะครับต้องถกเถียงในรายละเอียดนะ เพราะบางทีแล้วส่งแบบไปแล้วเราอาจจะไม่ให้รายละเอียดมากเกินก็คือบางอย่างพับมาบางอย่างไม่ต้องเชื่อมก็จะช่วงแรกก็จะงงๆกันหน่อยฮะก็ต้องมานั่งทำความเข้าใจก่อนว่าเฮ้ย งานต้องเป็นอย่างแบบนี้นะต้องเชื่อมแบบนี้นะต้องใส่สัญลักษณ์เข้าไปนะต้องเติมนี่เติมนั่นเข้าไปนะ เมื่อเราดีลงานกับข้างนอกนะครับก็ต้องมีการคุยกันเรื่องรายละเอียดเพราะรายละเอียดมันคือค่าใช้จ่าย อยู่ๆให้เด็กมาเชื่อมเพิ่มอ่ะมันคือค่าใช้จ่ายนะครับมันคือสิ่งที่โรงงานเขาเฮ้ยต้องตกลงกันว่าตกลงงานเราต้อง ทำอะไรบ้างเจาะรูแล้วพับแล้วเชื่อมด้วยไหม อะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องการยังไงต้องการให้แนวประกบประกบแบบไหนประกบแบบมีช่องว่างหน่อยหรือประกบแบบทับสวยเลยอ่ะเหมือนงานเข้าเข้าเหลี่ยมไม้ของญี่ปุ่นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือแค่ประกบแล้วก็ยึดกันแค่นี้ มันมีรายละเอียดรายละเอียดคือ คอสคือต้นทุนเลยฮะ มีงานหลายประเภทนะที่ ผลิตมาจากข้างนอกเลยโดยที่ทำยังไม่ยังไม่ finish นะเอาแค่เจาะแล้วพับมาแล้วมาเชื่อมในลายก็มี เพราะว่าบางทีถ้าค่าเชื่อมค่าค่า welding มันแพงเกินไป เขาก็อาจจะรับแค่เจาะกับพับแล้วเราก็มาเชื่อมเองในลายก็มี มีหลายแบบเลยหรือไปตัด part เข้ามาก็มีเราขาดตรงไหนอะเรา machine ไม่ทันเราเชื่อมไม่ทันเราพับงานไม่ทันเราเจาะรูไม่ได้ก็ต้องว่าจ้างมือปืนกันเข้ามา นั่นแหละครับ <laughs> พอจ้างมือปืนเข้ามาเริ่มมีงานเยอะๆนะครับ มันก็ เหมือนกับว่า ไอการที่เอางานออกไปเยอะๆใครเป็นคนเอาออกไป ใครเป็นคนเอามันออกไป แล้วโรงงานที่เปิดรับอ่ะโรงงานใครวะ ใช่ไหมฮะ หลากหลายเลยครับเป็นเรื่องที่ นะพูดยาก <laughs> ถ้างานมันเยอะเม็ดเงินมันก็เยอะเม็ดเงินมันถูกยิงไปที่ที่ไหนอะถ้ามันถูกยิงไปที่นั่นก็ ก็คุยกัน นะครับว่าจะคุยกันว่าเฮ้ยเงินงานมันจะเข้ากันมาเยอะเท่าไหร่วะอะไรเงี้ย ถ้าก็อาจจะคุยเรื่องเงินเงินทองทองนะก็อาจจะมีบ้างนะครับ ธรรมดา <laughs> พูดมากไม่ได้นะครับผมมีไหมอ่ะไปทำงานตามโรงงานอ่ะมี มี เราทำยังไงให้เขาซื้อเครื่องจักรเราอ่ะมันก็ต้องมี ใช่ไหม ค่าใช้จ่ายหน่อยคือถ้าบริษัทจะพิจารณาแล้วมันจะต้องเป็นเป็นของบริษัทนี้ ก็น่าจะเป็นคนคนนี้เออก็มี เบื้องหลังครับเยอะแยะมากมายฝ่ายการเงินไม่มีปัญหาแต่เราจะไม่คุยเรื่องนี้นะเพราะเราถือว่า ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ คือกูกูกูก็ต้องหยอดหยอดน้ำมันน่ะบางทีอ่ะบางทีก็ต้องหยอดน้ำมันบ้างอ่ะหรือบางหน่วยงานเขาก็ต้องมาหยอดน้ำมันกูบ้างอ่ะก็คือบางหน่วยไม่ไม่ต้องไปยุ่งได้ไหมอะไรเงี้ยบอกว่ามันไม่มีปัญหาได้ไหมก็มี แล้วแต่เขาจะดีลฮะแล้วแต่ว่าใครจะเหยียบปัญหาอะไรไว้ เอางานอย่างผมเนี่ยเดินยมทูตเดินกันไป สามสี่ ตัวเนี่ยเขาบอกให้ชี้โรงเนี่ยโอ้โหรับรองแม่งอะไรแม่งทับไว้เต็มเลยฮะ เอาคนนอกมาดูโรงงานตัวเองอ่ะแล้วจะเจอปัญหาเยอะมากครับ เขาก็อาจจะไม่ได้บอกให้ผู้จัดการโรงงานรู้ก็มีนะครับ มันก็เป็น ประสบการณ์หนึ่งนะฮะกำลังบอกว่าเฮ้ยเรามีเครื่องมืออะไรบ้างในการทำงาน ตัดมาที่งานของผมนะณปัจจุบันผมทำงานพวกโรงงานไหมไอ้พวกงานอำมหิตผมเลิกทำไปแล้วนะ อ้าวทำไมเลิกทำอ่ะอยากรู้ไหม ลองเสียเวลาผมดูไหมอยากรู้ไหมทำไมแล้วหลายๆธุรกิจก็เป็นแบบนั้นครับ ไอตอนที่ผมทำแรกๆมันก็จะมีแต่เครื่องเครื่องต่างประเทศเครื่องไทยก็มีเครื่องญี่ปุ่นก็มีครับส่วนใหญ่เราจะใช้เครื่องไทยมันเป็นเครื่องเครื่องบุกพวก pneumatic เนาะผลิตเองในประเทศก็จะมีโรงงานที่เขาผลิตเราแค่เอา logic มาวางเหมือนเลโก้อะ ไปดูว่าเลโก้จะต่อแบบไหนก็ทำงานได้ อยู่ไปอยู่ไปเริ่มมีเครื่องจักรมือสองเข้ามาฮะเป็นทางเลือกอยู่ไปอยู่ไปเครื่องจักรจากประเทศจีนราคาแม่งจี้ต่ำลงเลยต่ำมากด้วยนะราคาถูกถูกจนเขาไม่ต้องจ้างพวกกูไปเป็นที่ปรึกษาในโรงงานละเขาซื้อเครื่องเฮี้ยนี่มาเลยแล้วเขาไม่ต้องจ้างพนักงานออกด้วยเพราะเครื่องมันถูกมาก งานผมมันก็เลยหายไปเรื่อยๆครับถูกตีมาด้วยเครื่องจักรมือสอง ที่เอามาปุ๊บก็คือเอาช่าง maintenance ในโรงงานคุณไปดูได้เลยอ่ะแล้วก็อารมณ์อะไรก็หาเทียบเอาไม่มีปัญหา แล้วก็อะไรไม่มีเต็มเลยนะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งอย่างที่บอกเครื่องจักรจากประเทศจีนราคาต่ำมากทำงานได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่คุณต้องการเลยแล้วราคาถูกมากครับ แน่นอนเมื่อเจอของถูกของอะไร การที่คือผมโดนเครื่องจักรเอาคืนแล้วล่ะการที่เขาจะมาจ้างผมไม่ฮะเขาไปจ้างเอาเครื่องจักรมาลงดีกว่าเขาลงได้ สี่ห้า เครื่องแล้วพร้อมรันด้วยฮะ คนงานบางทีเขาก็เอาเอาไว้รันเครื่องจักรนั่นแหละแทนนะเผลอๆแม่งเพิ่มกำลังการผลิตเข้าไปอีกเขาไม่ได้มาเพิ่มฝั่ง engineering แล้วเขาแม่งไปหาเซลล์มาแทน <laughs> หางานเข้ามาป้อนเข้าไปเครื่องจักรมารอแล้วนี่ไอคนที่ทำส่วนงานนี้ก็ไม่ต้องไปทำแล้วก็ไปคุมเครื่องจักรคนหนึ่งคนคุมห้าเครื่องแล้วคนที่เหลือก็ไปทำงานส่วนอื่นครับ มีการขยายงานแบบนี้มากมายผมก็ตกงานนะดิ คำตอบก็คือใช่ <laughs> ก็มีครับก็จบว่าเออก็ไม่ไม่อยากทำละงานมันน้อยแล้วทำแล้วก็ไม่คุ้มก็ต้องผ่านไป เหมือนกันนะเหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้นไปแย่งงานเครื่องจักรทำเครื่องจักรก็เอาคืนมึงเหมือนกัน นั่นเองนะครับทีนี้ผมจะมายกตัวอย่างให้ฟังในชีวิตประจำวันผมอีกอย่างแล้วกันนะครับผมก็ทำงานผลิตสินค้าออกมาด้วยเช่นผลิตมีดก็มีมีดทำเองก็มีครับจ้างดีไซเนอร์เขาทำก็มีครับหรือทำพวกกระโปรงกระเป๋าอย่างเงี้ย แต่ก่อนซื้อของจีนมาขายปัจจุบันผมใช้โรงงานกระเป๋าในประเทศไทยผลิต Made in Thailand ครับทำสินค้ามาขายฝรั่งก่อนที่มันจะปิดโควิดเนี่ยแล้วเราก็ยังขายได้ดีนะ เราเน้นสินค้า Made in Thailand คัดวัสดุอย่างดีมาผมทำเองไหมผมไม่ได้ทำเองครับอันนี้โรงงานที่ผมไปจ้างเขาทำโรงงานที่เขาทำทำกระเป๋าผมก็เขียนแบบให้เขาเขาใส่เข้าไปผมก็จะได้งานมาแบบผมไม่ต้องทำก็ได้ มีหลายวิธีนะฮะในการที่เราจะผลิตสินค้าหรือแม้กระทั่งทำเสื้อยืดเสื้อยืดอย่างเงี้ย ผมทำเองไหมไม่ครับผมให้เพื่อนผมไปสกรีนฮะผมก็ส่งเสื้อไปให้เขาเขาสกรีนแล้วก็คิดค่าลงค่าแรงไปปุ๊บผมก็เอาไปขายเพราะว่าผมผมไม่สะดวกทำอ่ะตอนนั้นอ่ะผมยุ่งมากนะครับมีหลายอย่างครับที่เราสามารถผลิตและทำได้ด้วยตัวเองเป็นโรงงานเล็กๆของเราสวัสดีครับ